สาวร้านสะดวกซื้อกักตุนหน้ากาก โพสต์ขายราคาพุ่งปรี๊ด ล่าสุดต้นสังกัดสั่งให้ลาออกแล้ว จากกรณีที่เพจ Facebook สายสืบออนไลน์ V2 ได้มีการโพสต์ภาพที่แคปมาจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ซึ่งเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อชื่อดัง ได้โพสต์ขายหน้ากากอนามัยลงในโซเชียล โดยแบบ 2 ชิ้นจากราคาปกติ 19 บาท ขายในราคา 59 บาท และแบบ 5 ชิ้นจากราคา 39 บาท ขายในราคา 99 บาท และยังมียี่ห้ออื่น ๆ ที่ราคาปกติ 129 บาท แต่กลับขายแพงถึง 329 บาท จนกระทั่งมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนั้น ล่าสุด Facebook CP All ซึ่งเป็นต้นสังกัดของพนักงานสาวคนดังกล่าว ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงว่า จากการตรวจสอบพบว่า พนักงานคนดังกล่าวได้โพสต์ขายสินค้าจริง โดยเป็นสินค้าที่วางจำหน่าย ในช่วงที่มีวิกฤตฝุ่น PM 2.5 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้ทางบริษัทได้ให้พนักงานคนดังกล่าว ลาออกจากการเป็นพนักงานแล้ว และได้ทำการภาคทัณฑ์กับ store partner เพื่อไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีก